เอาโหลดได้บาทนี่เอา1 2 3
รักเธอที่สุดในโลก
รักเธอที่สุดในโลก
บ่พร้อมกันเอาไหม นับไหมนับไหม
เอาพร้อมกันสองกันตีพี่
หนึ่งสอง รักเธอที่สุดในโลก
รักเธอที่สุดในโลก
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะมาขึ้นตาชั่งดูครับ ปลาไม่ขยับเลยครับ จมลงไปอย่างสวยงาม นี่ปลาตัวผู้ ปลาตัวผู้ไม่ว่ายหนีเลยนะ นิ่งเลยนะ ถือเป็นการเลือกยิงปลาที่ถูกต้องมาก อย่างคลิปก่อนที่เป็ดนักล่ายิงให้ดู ถ้ายิงตัวผู้ก่อนปลาตัวเมีย ริ้วเลย อันนี้ไม่มีริ้วเลย ว่ายนิ่งเลย แกยังงงอยู่ ว่าเมียแกหายไปไหน ถ้าเสียงเบาก็ ขออภัยเพื่อนๆนะครับเพราะว่า เป็ดนักล่าซุ่มอยู่ แกยังงงอยู่ว่าเมียแกหายไปไหน ก็ ถ้าขึ้นจิบน้ำเดี๋ยวก็หายงงครับ เหลือกระสุนในแม็กน่าจะ8 นัด แกว่ายตามหาเมียแกละ จมลงไปเกล็ดบ่เริ่มบ่ล่ำ ใส่ไป3ดอก ตายชัวร์ๆ โอ้โห1 ชั่วโมงครับที่เป็ดนักล่านั่งคอยแก โอ้เป็นความรักที่รักเธอที่สุดในโลก ฉันหาเธอไม่เจอ ฉันตามหาเธออยู่ มีเวลาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีที่จะตามหาเธอ ต้องหาเธอให้เจอ สุดท้ายโดนไป3ดอก เกล็ดฟูฟ่องเลย โอ้ย เป็นตำนานความรักของปลาชะโดจับคู่เนาะ ดูในกล้องเล็งแล้วกันนะครับ เป็ดนักล่าจะค่อยๆลากเลนไปโน่นเลย มันเริ่มจากข้างนอกโน่นเลยโน่นไกลๆเลย ตรงป่า ที่เป็น กอบัวโน่นเลยระยะห่างออกไปประมาณสัก50 เมตรที่เป็ดนักล่ามองเห็น เงาดำๆหนึ่งเงา เคลื่อนผ่านเข้ามาใต้น้ำ แล้วก็มาเจอ อยู่ตรงกอผักกระเฉดตรงเนี้ย ปรากฏว่ามีว่ายตามหลังมา เป็นปลาคู่ แล้วก็สุดท้ายว่ายผ่านเข้ามาเรื่อยๆ มาอยู่ตรงหน้าห้างตรงที่เป็ดนักล่านั่งเนี่ย ระยะอยู่ที่ประมาณ20 เมตร โอ้เป็นตำนานเลยนะเนี่ย ก็ว่ายวนอยู่เงี้ยไม่ยอมจิบไม่ยอมขึ้น เล็งปืน3 รอบ4 รอบไม่ยอมจิบน้ำ เพราะว่าตรงนี้ พืชใต้น้ำเยอะมาก รกมาก พอยิงปลาตัวเมียจมลงไปนะครับ ปลาตัวผู้ก็คอยอยู่ แบบ มองหาปลาตัวเมียไม่เจออยู่ดีๆมีเสียงปับปับ2 ที ตรงนี้ คอยอยู่ หาเมียแกไม่เจอ แกก็ว่ายวนหาเมียแกอยู่ วนกลับมาที่เดิม2 รอบ3 รอบ ไม่รู้ว่ามี กากบาทส่องอยู่ที่ต้นคอ ไม่ยอมจิบน้ำเป็ดนักล่าก็นั่งคอยแกก็หายไป20 นาที รวมแล้วเป็นชั่วโมงนะครับหรือว่าชั่วโมงกว่า ที่แกกลับมาที่เดิม รักเธอที่สุดในโลก ตามหาเธอได้ทั้งวัน ตรงที่เกล็ดขาวๆนี่เลย พืชน้ำเนี่ยสลายใต้น้ำเนี่ย ลึกลงไปน่าจะเป็นเมตรนะครับ น่าจะเป็นเมตรเลย ตัวปลาจมลงไปแบบ มิดตัวเลยนะครับซ่อนอยู่ใต้สลายใต้น้ำเนี่ย มิดเลย ก็ ตำนานความรักของชะโดคู่นี้ครับ เป็นว่าแกขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกัน เดี๋ยวมาดู location กันหน่อย กด save ไปก่อน มาดู location กันครับ ตรง ขอนไม้ไผ่ ท่อนไม้ไผ่แล้วกันท่อนไม้ไผ่สีขาวๆนี่เลยนะครับ ห่างจาก โคนห้างนี่ไป นี่โคนห้างถ่ายจากข้างบน แค่ไม่ถึง10 เมตร แกว่ายมาจากโน้นโน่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 น โน่น กอบัวไกลๆนู่นเลยเอานิ้วชี้กอบัวไกลๆนู่นเลย ประมาณ50 เมตรที่สังเกตเห็น มานั่งตั้งแต่เมื่อเช้า เป็ดนักล่าตรงนี้ นั่งตรงนี้ได้ประมาณ ชั่วโมงครึ่งแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นการประสบผลสำเร็จ ในการนั่งห้างวันนี้ ก็ตามเคยนะครับ เป็ดนักล่าสรรสร้างพื้นที่ ที่จะให้ปลาชะโดเข้ามา ทำรังเนี่ย ตรงนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ2 เดือนนะครับ ปลูกผักกระเฉดขึ้นใหม่ แล้วก็ย้ายกอบัวพวกนี้โดยการที่จะ ขุดหัวบัว แล้วก็เอาก้อนหินถ่วงลงไปนะครับ ปลูกใหม่ รวมทั้ง หญ้ากระจับ ใบแดงๆนี่ด้วย ทำเองอยู่คนเดียวครับ location เอาดูรอบๆนี่ มีห้างกี่อันเนี่ยมีห้าง3 อัน ตรงนั้นห้างพานหนุ่มครับที่ยิงชะโดหัวระเบิดไป ตรงนี้ห้างของ ส่วนรวมเป็นห้างของพานนิ่งช่วยกันทำ ส่วนห้างที่เป็ดนักล่านั่งอยู่ตรงนี้สูงประมาณ15 เมตรครับ รอบๆก็วิวสวยมาก มี สะดุ้ง ยกปลาแก้วด้วยแต่ว่าเดือนนี้ ไม่ได้ยกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นช่วง เดือนหงาย ก็พักไว้ โอเค ยิงระยะที่ประมาณ น่าจะถึง20 เมตรตรงเนี้ย ยิงใกล้มาก ปกติ ถ้าปลาชะโดเข้ามาต้องไปอยู่ที่พื้นที่ตรงโน้นยิงประมาณ40 เมตร 40-45 เมตร ก็ยังทำทุกวันนะครับพรุ่งนี้ก็ว่าจะมาเสริม กิ่งไม้เข้าไป ในแพ ไม้ไผ่นะครับ ยืดยาว เพราะว่าตำนานความรักยาวมากรอเป็น ชั่วโมงครับ <laughs> แกกลับเข้ามาจุดเดิม เป็ดนักล่าซ้ำลงไปเกล็ดลอยฟุ้งเลยโอเคครับ เดี๋ยวลงไปดูกันครับ จังหวะพอดี คุณพ่อนั่งดูอยู่นะครับก็ อาสาที่จะงมปลาให้นะครับ ตัวแรกพอ ตัวที่แรกนี่อยู่นี่เด้อนี่เด้อเบิ้งเจ้าเด้มือหาผมเบิ้งนี่อยู่ดอกจอกอยู่ซื้อนาเจ้าโลด บอ อีกครับอีกไป นี่ละนี่ อยู่ดอกแหนดอกที่แรกหน่อยๆนี่โลดครับ ซูมเข้าใกล้ๆจะได้เห็นกันชัดๆไหนล่ะ อ้าวโทรศัพท์ซูมไม่ได้ เป็นไรเนาะโทรศัพท์ซูมไม่ได้อะเอาระยะนี้แหละ บอเจ้าเหยียบแล้ว เจ้าอย่าเตียงอย่าเตียง นั่นละลงหันโลดซื้อหนาโลด เหยียบหาเจ้าจะไปไกลหันละอยู่หันละโลด อยู่ขวาอยู่ขวาขวามือเจ้า นี่ละซื้อนานี่โลดนี่บ่จะไปไกลอย่าหันไปดิ นี่อยู่หลังเจ้าครับอยู่หลังเจ้าพี่ ทั้งหลังที่ทั้งหลัง น้ำไม่ลึกนะครับ คุณพ่อใช้เท้าเขี่ยหาเจอเลยครับโอ้ นี่เป็นชะโดตัวเมียครับชะโดตัวเมียตัวแรก ตัวจะเริ่มขาวแล้ว เอ๊ะทำไมโทรศัพท์ซูมได้แล้วซูมได้แล้วดูกันใกล้ๆ โอเค ตัวไม่เล็กนะครับตัวไม่เล็ก ก็สองตัวใกล้เคียงกันเลยครับขนาดใกล้เคียงกันเลย โอ้ลมแรงมากครับแล้วก็ไม่มีแดดเลยครับ ลมแรงมากไม่มีแดดเลยคุณพ่อหาที่วางปลายังไม่ได้ เอาเสียบขี้ดินไว้ที่พอ เอาเสียบขี้ดินไว้ ยังหาที่วางปลาไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่รีบครับไม่รีบ โอ้ เห็นรอยขาวๆที่ต้นคอ รอยลูกกระสุน เอามาฝากไว้ที่ โคนห้างนี่แหละ ชะโดตัวเมีย1แต้มเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูชะโดตัวผู้กันนะครับ น้ำไม่ลึกครับน้ำไม่ลึก เป็นห้างที่ทำรอไว้เผื่อในช่วงฤดูฝนนะครับช่วงกลางฤดูฝนถึงปลายฤดูเนี่ยน้ำจะขึ้นสูงได้ประมาณ3เมตรตรงนี้จะมีระดับน้ำลึกอยู่ประมาณ4เมตรครึ่งนะครับ ปลาจะเข้ามาทำรังหรือว่าเข้ามาหลบดีมากนะฮะ ทำรอไว้นะครับทำรอไว้ แต่ว่าจุดที่เป็ดนักล่า คาดการว่าจะมีปลาเข้ามาทำรังจริงๆอยู่ไกลออกไปโน่นครับ ห่างไปราวๆสัก40เมตรจากฐานห้าง แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ วันนี้ ชะโด คู่รักเธอที่สุดในโลกนะ เข้ามา เกือบจะชิด โคนห้างเลยวันนี้ พี่พ่อ มองเดียวกันพี่พ่อ อยู่ปลายไม้คิ้ว ขาวๆเขาพี่ เจ้าซี่มือเบิ้งอยู่ทั้งซ้ายพ่ออยู่ทั้งซ้าย บอครับอยู่ซ้ายอีกซ้ายอีก ครับนี่ละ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  จะฝ่ามุดได้จะฝ่ามุด หันละอยู่ซื้อนาหันอยู่ซื้อนาหัน เจ้าซี่มือลงเบิ้งพอจิกมือลงเบิ้งบอขวาหันละ นี่ละโลดเก็ตเต็มหนึ่งอยู่หัน ลงไปละ นาเก็ตอยู่คางเก็ตน้อยหนึ่งคางเก็ตมาทั้งคางซ้ายมือน้อยหนึ่ง ก็เสียงดังได้นะครับเพราะว่าเก็บชะโดไปทั้งสองแต้มแล้ว ก่อนหน้านั้นเป็ดนักล่าจะพูดเบามากเพราะว่ากลัวปลาตกใจ นี่ละซื้อมองเจ้ายืนนี่ละโลด โอ้เหมือนจะเท้ายืนถึงเลยครับ <laughs> เหมือนเท้าจะยืนพื้นลงไปเลยคุณพ่อน่าจะเจอตัวแล้ว น่านเลย <laughs> โอ้ ฮะ ตัวใหญ่กว่าโอ้โห เปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนเดิมขยายดูหน่อยโอ้สูงไหมครับโอ้ตัวไม่เล็กครับคุณพ่อบอกตัวใหญ่กว่าด้วย จริงๆคิดว่าเป็นตัวผู้นะตัวเนี้ย เพราะว่าเลือกยิงตัวที่มี โอ้ เป็นทฤษฎีที่อะไรอะ หาข้อสรุปแน่นอนไม่ได้เลยคุณพ่อบอกว่า คลิปก่อนที่เป็นปลาทูที่ยิงอยู่ห้างเก่านั่นห้างเก่าของพี่ชายอ่ะ ปลาตัวเล็กที่ฝากคุณพ่อกลับไปบอกว่าตัวนั้นมันมีไข่แต่ตัวใหญ่ที่เป็ดนักล่าเอากลับบ้าน เป็นปลาตัวผู้ โอ้ เคปะลงไปดูกันใกล้ๆครับว่าตกลงตัวไหนเป็นตัวไหนกันโอเคครับ มาดูรอยกระสุนกันใกล้ๆครับฝากคุณพ่อช่วยจับด้วยนะครับ ฝีมือคุณพ่องมขึ้นมาให้ดูเมื่อกี้นะครับอันนี้ เป็นปลาตัวเมียครับ เสียงกระสุนผ่านลงไปปัดปัด กระทบที่ต้นคอแล้วก็ทะลุที่ใต้ท้องครับ สุดยอดมากครับนี่เลยครับ เป็นการชันสูตรดูแผลของกระสุนนะครับเพราะว่ายิงในมุมกด เกือบจะเป็น80องศาประมาณเนี้ย ยิงปักลงมาเลย ตั้งเส้นเล็งไว้ที่ระยะ50เมตรไม่ต้องเผื่อนะครับ ไม่ต้องเผื่อสูงต่ำ50เมตร20เมตรเนี่ย ยิงเส้นเล็งเดียวกันกระสุนไม่เคลื่อน เกินมากไปกว่าครึ่งเซนนะครับ ปัดปัด มาดูชะโดตัวผู้ครับ รักเธอที่สุดในโลก นี่เลยครับน่าจะเป็นกระสุนนัดแรก ไม่มีรอยทะลุ นัดนี้น่าจะเป็นนัดที่สอง ก็ไม่มีรอยทะลุครับ ก็มีนัดที่สามซ้ำลงไป ถากนะครับถากที่ลำตัว เกล็ด ปลิวบานเลย ขึ้นสวรรค์ไปพร้อมๆกันครับ โอเค เป็นการประเดิมห้างใหม่ครับ เป็นคลิปแรกที่ถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูสำหรับห้างสูง15 เมตรที่เป็ดนักล่าทำเสร็จเกือบจะ2 เดือนแล้วแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาทำแต้ม เปิดตัวเป็น ห้างใหม่ ชะโดใหญ่แพ็คคู่โอ้โหชื่อเพราะมากครับ คิด เพิ่งคิดตะกี้เองนะครับ <laughs> โอเคครับห้างสูง15 เมตร วางอยู่ข้างๆห้างเพื่อนๆเรานี่แหละครับ 2-3 ห้างอยู่ด้วยกัน โอเค location อย่างสวย ใครอยากจะดูบรรยากาศแบบนี้ก็ ไลน์มาคุยกับเป็ดนักล่าก็ได้นะครับ
เจ้าดอกบัวขึ้น
มาเป็นเพื่อนมานั่งคุยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ปลาชะโด แพ็คคู่ รักเธอที่สุดในโลกครับ โอเคขอบคุณครับ
ท่อกันเลย
อยู่นี่บ่
ถ้าว่าที่จันทร์ไอ เอาไปเหรอ
โอ้จะบ่ได้ใส่เหยื่อบ่
มันใจโอ้ยหางานไหนซื้อ
โอ้ เบิ่งหันห้าหมาน ปลาขี้โหลย เอาเหยื่อบ่หอยเนาะ
หอยใส่
บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้า
ที่เราปรากฏ เป็นโล
ปรากฏมันต้องจักหน่อยมันบ่ทันเข้า
เอาหอยใส่
แม่นครับ
เอาหอยใส่
ผมเห็นอันนั้น ผมเห็นไอ้หลอดอยู่ฝั่งนั่นหลังเดียวหัน3โตแล้วซื้อบ่หอยเบิด 150ไปหาเอามันบ่ได้หลายแล้วว่าซื้อเอามันจังคักแล้วว่าคุ้มค่าแล้วว่า
ครับ ผมถ่ายรูป
ฮะ
ผมถ่ายรูป
ถ่ายรูปแนวไหน
ถ่ายรูปเอาปลาเนี่ย
โอ้ เอาแม่นหามพุละขาง หามพุละขาง หนูเล็กจับเขาไปไกลเอามากลางๆ ไกลโพดเว้ยมันต้องเขาจ่อๆมันจังบ่อันนั้นครับ ซ้ำนี่
บ่ให้มันถึงบ่ให้เห็นบาท
โอ้ยเห็นแล้วมันจักๆไว้พ่ายบ่เป็นหยัง เห็นกับบ่ผิด เห็นกับบ่ผิด บัดนี้สมมุติว่าเฮาอันนั้นแล้ว เฮาว่ารักเธอที่สุดในโลกว่าซั่นเฮาก็เอามาขึ้นซิ่ง ขึ้นเทระโตก็ได้ขึ้นโตสีแดงเด้อก่อนเด้อ ขึ้นโตสีแดงก่อน โอ้ยขึ้นโตสีขาวก่อนตัวนี้ตัวสีขาว เอาโหลดได้บาทเนี่ยเอา1 2 3
รักเธอที่สุดในโลก
รักเธอที่สุดในโลก
บ่พร้อมกันเอาไหม นับไหมนับไหม
เอาพร้อมกันพร้อมกันตีพี่
หนึ่ง สอง
รักเธอที่สุดในโลก
รักเธอที่สุดในโลก
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะมาขึ้นตาชั่งดูครับ เอาตัวเมียก่อนนะครับตัวที่ผูกเชือกสีขาวก่อนนะครับ ตัวเมียที่ยิงก่อนนะครับ ตัวนี้จะหนักเท่าไหร่ ปลาตัวเมีย3 กิโล 7 ขีดครับ โอเคเอาปลาตัวผู้ชั่งด้วยกันเลยนะครับชั่งวางด้วยกันเลย วางพร้อมกันเลย ตะกี้3 กิโล 7เป็น7 กิโล 2โอเคโอ้ปลา2ตัวเนี่ย ถ้าหารครึ่งกัน ก็ได้ตัวละ3 กิโล 6 ขีดอ๋อตัวเมียจะใหญ่กว่าครับ ตัวผู้จะอยู่ที่ประมาณ อ๋อ โอเค ตัวผู้อยู่ที่3 กิโล 5 ขีดครับ2ตัวรวมกันเป็น7 กิโล 2 ขีด โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์นะครับ กดไลค์กดติดตามช่องเป็ดนักล่านะครับ ถึงแม้ฝนจะหยุดตกน้ำจะลดระดับลงกลับสู่สภาพเดิม ก็ยังมีปลาชะโดเข้ามาในพื้นที่ที่เป็ดนักล่าทำรังเอาไว้ให้ ทำแต้มมาให้กันดู เป็นชะโดไซส์ใหญ่ครับ ตัวละ3 กิโลครึ่งกับ3 กิโล 7ใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่เป็น7 กิโล 2 <laughs> ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ